สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Life สาระครับผมรายการที่ช่วยเติมเต็มสาระให้กับคนรักสุขภาพวันนี้อยู่กับผมปิยพงษ์ เคนวายครับแม้ช่วงนี้นะครับอากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยทั้งร้อนทั้งหนาวในวันเดียวกันไม่ว่าวัยไหนๆนะครับต้องดูแลสุขภาพให้มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Life สาระจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันนั้นไปชมพรีวิวกันก่อนเลยครับ
ช่วง Healthy Life ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโรคบ้านหมุน พร้อมแนวทางในการป้องกันจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และในช่วงของ Cooking Life มีสูตรอาหารจากบุก เป็นอาหารจานเด็ดเพื่อสุขภาพของสาวๆในปัจจุบัน ส่วนในช่วงของ Activity Life มีกีฬาประเภทใหม่มาแนะนำให้รู้จักกับกีฬา Mat Hop และสำหรับในช่วงสุดท้ายกับ Life on Ground มีสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกับธารน้ำร้อนที่ใกล้ชิดธรรมชาติ ในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ
อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าสังคมของเรานะครับเป็นสังคมที่มีการแข่งขันสูงทำให้คนส่วนใหญ่นะครับต้องเร่งรีบกับการทำงานรวมไปถึงหนุ่มสาวออฟฟิศนะครับที่นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ซึ่งไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปออกกำลังกายมากนักนะครับจึงเป็นบ่อเกิดของโรคภัยต่างๆที่จะตามมาซึ่งโรคที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นั่นคือโรคบ้านหมุนนั่นเองครับผมเราอยากจะรู้กันว่าโรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างและป้องกันยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับแพทย์หญิงขจรวรรณ กิมสุวรรณนะครับแพทย์ผู้ที่จะให้ข้อมูลและคำตอบเกี่ยวกับเรื่องโรคบ้านหมุนครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับถามเลยดีกว่าเพราะว่าอยากจะทราบนิดนึงว่าโรคบ้านหมุนเนี่ย มันเกิดอาการยังไงบ้างเราถึงจะรู้ว่าเราเป็นโรคบ้านหมุนครับ
ค่ะ คือผู้ป่วยตอนแรกนะคะ
ครับ
ก็จะ แยกไม่ออกว่าเป็นอาการบ้านหมุนหรือว่าอาการอะไรกันแน่นะคะคือลักษณะของอาการบ้านหมุนเนี่ยจะมีลักษณะโคลงเคลงเซนะคะถ้าใช่เนี่ยคือเกิดจากปัญหาของระบบการควบคุมของร่างกายนะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็คือเหมือนแบบลุกขึ้นมาแล้วแบบเอ๊ะจะเอนจะเอนตลอดอะไรอย่างนี้นะคะแต่ส่วนอีกอาการนึงเนี่ยเกิดจากหน้ามืดคล้ายๆจะเป็นลมคืออาการเนี้ยคือเลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอส่วนมากเนี่ยจะเกิดกับผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตต่ำนะคะคือขาดการออกกำลังกายทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยทำงานไม่ดีเท่าที่ควรค่ะก็จะเกิดอาการหน้ามืดจะเป็นลมค่ะแต่ว่าถ้าผู้ป่วยคนไหนเนี่ยพบอาการเนี่ยก็คือควรใจเย็นๆก่อนนิดนึงนะคะแล้วก็มาตรวจเช็คว่าเป็นอาการโรคบ้านหมุนหรือว่าอาการแค่หน้ามืดเฉยๆค่ะ
ครับ ครับ ครับผม แล้วจริงๆแล้วเนี่ยโรคบ้านหมุนเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุจริงๆแล้ว
เอ่อสาเหตุจริงๆของโรคบ้านหมุนนะคะก็คือสาเหตุเกิดจากปัญหาในหูชั้นในค่ะ
ครับ
ได้แก่ตะกอนในหูชั้นในน้ำในหูไม่เท่ากันหรือไม่ก็ติดเชื้อไวรัสค่ะส่วนผู้ป่วยบางคนเนี่ยจะมีอาการร่วมด้วยก็คือลิ้นจะแข็ง
อืม
แขนขาไม่มีแรงแล้วก็จะเห็นภาพซ้อน
ครับ ครับ
ค่ะส่วนผู้ป่วยนะคะที่มีภาวะเสี่ยงต่อโรคนี้จะเป็นผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูง
อืม
ค่ะแล้วก็เป็นโรคเบาหวานแล้วก็ผู้ป่วยที่สูบบุหรี่จัดค่ะ
ครับ ก็ถือว่าคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วทั้งเบาหวาน
ใช่ค่ะ
ความดันโลหิตสูง ก็คือต้องระมัดระวังในส่วนของการเกิดโรคนี้ รวมไปถึงกลุ่มเสี่ยง
ใช่
อย่างเช่นคนที่ดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับผม แล้วในส่วนของอาการที่คุณหมอได้กล่าวไปว่าตะกอนในหูชั้นใน แล้วก็ อ่า น้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ย ความแตกต่างมัน มันเกิดยังไงครับ
อ่าโรคตะกอนในหูชั้นในนะคะจะเป็นโรคที่เอ่อเป็นบ้านหมุนทันทีคือบ้านหมุนเวลาจะนอนเวลาจะนอนนี่อ๋อบ้านหมุนแล้วหรือไม่ก็เงยหน้าหยิบของสูงๆที่สูงนะคะหรือว่าผู้ป่วยบางรายเนี่ยพบตอนที่กำลังสระผมอยู่ที่ร้านเสริมสวยแล้วพอลุกขึ้นมาทันทีแล้วก็จะเกิดอาการเหมือนจะบ้านหมุนใช่ไหมคะแบบเหมือนมีอะไรหมุนรอบๆตัวเราแล้วก็จะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน
ครับ ครับ อืม ครับ
อันนี้คือสามารถรับประทานยาแก้ไปก่อนได้หรือไม่ก็สามารถนั่งพักอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ให้ศีรษะเราขยับก็สามารถช่วยได้ค่ะแต่ว่าวิธีการรักษาเนี่ยมีอยู่สองวิธีคือใช้กายภาพบำบัดเอานะคะคือวิธีแรกนี่คือพบแพทย์ในทางวิงเวียนศีรษะเท่านั้นโดยเฉพาะเลย
ครับ ที่ดูแลเรื่องของ
กับ
อ่า ศีรษะของเรา
ใช่ค่ะ คืออย่าอ่าอย่างวิธีที่สองเนี่ยถ้าผู้ป่วยไม่มีเวลาคือทำงานทำงานแต่กลับบ้านไปเนี่ยเกิดอาการนี้ขึ้นมาคือเราสามารถรักษาด้วยตนเองได้ก็คือไปนั่งอยู่ข้างๆเตียงนะคะแล้วก็เอนตัวเอาหูเนี่ยแนบกับที่นอน
ได้กับที่นอนโดยการตะแคง
ใช่ค่ะนอนตะแคงค่ะก็ตอนทำแรกๆเนี่ยผู้ป่วยอาจจะมีเอ๊ะทำไปแล้วบ้านหมุนยังไม่หายก็รอสักพักหนึ่งประมาณสามถึงห้านาทีนะคะแต่ว่า
อ่า ตะ นอนตะแคง ครับ
สิ่งที่สำคัญเลยคืออยู่เฉยๆห้ามให้ศีรษะเราขยับนะคะแล้วพออาการดีขึ้นเนี่ยก็ลุกขึ้นมานั่งสักพักหนึ่งแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งของฝั่งตรงข้ามที่ทำเมื่อกี้วันละประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเช้าเย็นนะคะ ห้าถึงสิบ ครั้งเช้าเย็น
เราต้องปฏิบัติอย่างนี้กันในส่วนของเมื่อเรามีอาการ
ก็จะสามารถค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อเรามีโอกาสหรือว่าผู้ป่วยคนไหนแบบเอ่อไม่มีเวลามานั่งปฏิบัติคือเราสามารถรับประทานยาแก้เอ่อรับประทานยาแก้วิงเวียนได้แต่ว่า
ครับ
ไม่แนะนำให้รับประทานยาเป็นเวลานานนะคะคือเราจะรักษาโดยการกายภาพจะดีกว่า
จะดีกว่า
ใช่ค่ะ
และอีกในส่วนหนึ่งที่ถือได้ว่าหลายคนจะเป็นบ่อย เอะอะก็ได้ยินกันว่าโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน น้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างกับตะกอนในหูชั้นใน
เอ่อส่วนโรคน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะจะเป็นอาการที่แบบอยู่ดีๆเนี่ยจะมีอาการหูอื้อ
ครับ อืม
แล้วก็มีเสียงวิงวิงนะคะเอ่อบางรายเนี่ยมีเสียงสองหูแต่บางรายเนี่ยมีหูเดียวและจะเกิดอาการโลกหมุนทันที
ครับ ครับ ครับ
ค่ะผู้ป่วยบางรายเนี่ยจะเป็นวันละหลายๆชั่วโมงส่วนผู้ป่วยบางรายเนี่ยจะเป็นเป็นวันหรือว่าหลายๆวันอันนี้ขอให้พบแพทย์ดีกว่าค่ะ
ลองพบแพทย์นะครับถ้าเป็นอาการแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพบแพทย์
แล้วเมื่อเรารู้ตัวเองแล้วว่าเป็นโรคบ้านหมุน วิธีการปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันจากโรคนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะเรามาดูแลรักษาตัวเองก่อนคืออย่างเอ่อพักผ่อนให้เพียงพอหรือไม่ก็ออกกำลังกายแต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ควรเรามาดูทางการหลีกเลี่ยงอาหารการรับประทานอาหารอาหารก็มีส่วนสำคัญของโรคนี้เหมือนกันเช่นอาหารที่มีเกลือและน้ำตาลมากนะคะอย่างเช่นของหมักหรือว่าของดองอ่าหรือไม่ก็อาหารที่มีผงชูรสเยอะก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมคะหรือเครื่องดื่มก็มีส่วนเหมือนกันคือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงเช่นชากาแฟหรือเครื่องดื่มในกลุ่มนี้เป็นประเด็นสำคัญคือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ใช่ค่ะถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ก็จะลดภาวะการเสี่ยงของโรคนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ อืม ครับผม อืม แอลกอฮอล์ เอาละนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวให้คุณหมอเนี่ยฝากถึงท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ แล้วก็ผู้ที่เป็นโรคบ้านหมุน อยากให้ดูแลสุขภาพนิดนึงเนี่ยครับ
โอเคค่ะก็ อย่างไรก็ตามนะคะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นโรคบ้านหมุนอย่างเดียวโรคอื่นๆก็สามารถจะตามมาได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดอาการผิดปกติทางร่างกายเนี่ยก็ควรปรึกษาแพทย์จะดีกว่าค่ะ
เอาล่ะนะครับ เราก็รู้แล้วนะครับว่าวิธีการดูแลสุขภาพของโรคบ้านหมุนเนี่ยเราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง รวมไปถึงการควบคุมอาหารของเราด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับ แพทย์หญิงขจรวรรณ กิจสุวรรณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มาให้ข้อมูลและก็แนวทางปฏิบัติการป้องกันโรคนี้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับผม ช่วงหน้านะครับ ผมมีวิธีนะครับและสูตรอาหารนะครับสำหรับคนที่อยากควบคุมอาหารและก็ดูแลสุขภาพช่วงหน้ามาติดตามกันครับ กลับมาพบกันนะครับในช่วงของ Cooking Life นะครับวันนี้นะครับผมมีผู้ที่สนใจในเรื่องของการรักษาสุขภาพด้วยอาหารเพื่อสุขภาพเองนะครับวันนี้เราอยู่กับน้องต้นปอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเอาเราวันนี้นะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลสุขภาพในเรื่องนี้ทำไมเราถึงมาหันมาดูแลในเรื่องของสุขภาพในการทานอาหารแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ พี่โฟโต้เคยได้ยินที่เขาบอกว่าสวยจากภายในไหมคะ
สวยจากภายใน
ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เพื่อให้สุขภาพของเราดีคือออกมาจากภายในค่ะ
อืม ครับผมเอาล่ะเมนูที่น้องต้นปอจะมาแนะนำในวันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ
ครับ
ก็คือยำบุกกุ้งสดค่ะ
ยำบุกกุ้งสดแน่นอนแหละวันนี้นางเอก
นางเอกของเราก็คือบุก
บุกแน่นอนอ้าวถามนิดนึงว่าทำไมเราถึงเลือกบุกมาเป็นมาเป็นส่วนผสมหลักในวันนี้ครับ
นั่นเองค่ะ เพราะว่าบุกเนี่ยนะคะจะมีสารประกอบของกลูโคแมแนนซึ่งจะช่วยในการควบคุมน้ำหนักค่ะเหมาะสำหรับสาวๆที่กำลังไดเอทหรือว่าควบคุมน้ำหนักตัวอยู่นะคะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วย
ครับ อืม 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 ครับ
ทำให้ไม่เกิดอาการท้องผูกนะคะแล้วก็ยังช่วยลดโอกาสเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ
พูดขนาดนี้แล้วก็อยากจะทานเลยทีเดียวว่าเมนูนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อยากถามนิดนึงว่าวัตถุดิบ มีอะไรบ้างครับเมนูนี้
ค่ะวัตถุดิบนะคะเริ่มเริ่มจากเครื่องปรุงก่อนเลยนะคะก็จะมีน้ำมะนาวนะคะแล้วก็พริกไทยป่นซึ่งพริกไทยเนี่ยเราจะใส่เข้าไปในกุ้งอยู่แล้วเพื่อเป็นการดับคาวค่ะแล้วก็มีพริกนะคะหั่นเป็นท่อนไว้เลยแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ
ครับ ครับผม ครับ เพื่อ อ๋อ ครับ ครับผม
ต่อไปเป็นวัตถุดิบนะคะวัตถุดิบก็จะมีนางเอกของเราค่ะเป็นเส้นบุก
อืม ครับ
นะคะแล้วก็มะเขือเทศนะคะเป็นกุ้งค่ะซึ่งเราก็ลวกไว้แล้วแล้วก็มีการดับคาวไว้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีกะหล่ำปลีแครอทหั่นเป็นลูกเต๋านะคะแล้วก็ผักชีค่ะ
ครับ ครับผมต้องมีผักในควบคู่ไปด้วยถามนิดนึงสำหรับบางคนที่อาจจะแบบเพิ่มเติมในส่วนของผักอย่างอื่นเนี้ยสามารถเพิ่มได้
ใช่ ได้ได้ค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบเอ่อผักอะไรนะคะคือแบบ
อืม
ผักเนี่ยมันจะมีประโยชน์อยู่แล้วใครอยากใส่อะไรก็แล้วแต่เลยค่ะ
ครับ แล้วแต่เลยเอาล่ะมาเริ่มกันดีกว่าขั้นตอนแรกที่เราจะทำอาหารในเมนูนี้คืออะไรครับ
ค่ะอันดับแรกเรามาปรุงน้ำยำก่อนดีไหมคะ
ปรุงน้ำยำอ่ะเริ่มจากยังไงกันบ้างครับ
โอเคเริ่มจากน้ำมะนาวก่อนเลยนะคะ
ครับ
เรื่องรสชาตินี่นะคะแล้วแต่ว่าเราจะชอบเปรี้ยวหรือว่าจะชอบเผ็ดชอบเค็มขนาดไหนนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปตามที่เราต้องการได้เลยพี่โตชอบเปรี้ยวไหมคะ
ครับ อ๋อของไม่ค่อยเปรี้ยวมาก
อ๋อไม่เปรี้ยวมากโอเค
อ่าไม่เปรี้ยวมาก
ค่ะ
ครับผมต่อไป
พริกนะคะเผ็ดไหมคะ
เผ็ดอันนี้ชอบเผ็ดนะครับ
เผ็ดนะคะใส่เยอะๆเลยนะคะถ้าชอบเผ็ด
ครับ
ค่ะ
ใส่พริกเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ
ครับ
อ่าใส่ลงไปเลย
ก็เหมือนว่าเป็นการปรุงรสธรรมดาของของการทำน้ำยำไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็ต้องคลุกเคล้ากันสักนิดนึง
ใช่เอาทำให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ
ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่กุ้งค่ะ
กุ้งนะครับขออนุญาตช่วยหยิบแล้วกันนะครับ
อ่าได้ค่ะ
กุ้งนะครับ
ใส่
อ่านะผมขอหยิบใส่ไป
โอเคค่ะ
หนึ่ง สองนะครับอ่ะสองตัวก่อน
โอเค
ครับ
ค่ะ คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ
ครับ
ต่อไปก็ใส่ผักเลยค่ะ
ใส่ผักเลยนะครับเรา
ค่ะ เอาเป็นกะหล่ำปลีก่อนก็ได้
กะหล่ำปีก่อนนะครับ
ค่ะ
กะหล่ำปี
อ่าชอบผักเยอะๆก็ใส่เข้าไปเยอะๆได้เลยนะคะ
อ่านะครับ
ค่ะ
อ่ากะหล่ำปีนะครับ
โอเค ค่ะ ต่อไปก็เป็นแครอทค่ะ
แครอทนะครับถือว่าการใส่แครอทลงไปเนี่ยก็ช่วยสร้างเสริมสีสันให้กับอาหารให้น่าทานมากยิ่งขึ้น
ใช่ มีส้มๆเขียวๆนะคะ น่ารับประทาน
ครับ มีสีเขียวของผัก
ค่ะ
นะครับ
ต่อไปนะคะมะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศนะครับ
ค่ะ
แหมเริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ คนพอเราคนเข้ากันแล้วนะคะก็มาถึงเอ่อส่วนผสมที่สำคัญที่สุดของเราก็คือเส้นบุกค่ะ
ครับ เส้นบุกนะครับนี่จะถามในส่วนของปริมาณที่เราจะใช้
ก็แล้วแต่ชอบใจค่ะ แต่ว่าคือไม่ต้องเยอะมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจืด
ดูเหมือนก็เหมือนวุ้นเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าใช่ค่ะ คล้ายๆกัน
อ่าและในส่วนของการเตรียมสักนิดนึงเพราะว่าอ่าหลายคนอาจจะอาจจะไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตมาเนี่ยเราต้องมีการต้องลวกไว้ก่อนหรือต้องทำความให้ทำความสะอาดอีกทีนึงไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เราก็ต้องลวกให้สุกก่อนค่ะ
เอาแล้วนะฮะ
ค่ะ โอเค ลองจะลองลองชิมสักเล็กน้อยไหมคะ
น่า น่าทานมากผมใช้ช้อนนี้ทาน
อ่าค่ะ
แน่นอนแหละเราต้องชิมบุกในนะครับ
ค่ะ
แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับผมอนุญาตชิมนะครับอือหือ
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยนะครับ
โอเคโอเคแล้วนะคะ
โอเคแล้วนะครับ
งั้นเรามาตักใส่จานได้เลยค่ะนี่นะคะ
ครับผม
นี่
นี่คือเป็นเมนูง่ายๆที่เราไว้รับประทานในเวลาว่างๆหรืออ่าอยู่กับครอบครัว
ใช่ ตามปาร์ตี้ถ้าเรามีปาร์ตี้เราก็ได้ค่ะ
ครับ
ยำบุกกุ้งสดค่ะ เรียกได้ว่าทำได้ทุกโอกาสเลย
อืมนะครับถือว่าอย่างอย่างนี้ที่บอกว่าก็คือว่าคนที่ไดเอทนะฮะควบคุมอาหารนะครับแล้วก็รักสุขภาพ
ใช่ค่ะ
เมนูนี้ก็ถือว่า น่าจะใช้ในการปรุงรับประทานในเวลาว่างเองนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้เราก็ต้องขอบคุณนะครับน้องต้นปอนะครับที่มาแนะนำเมนูดีๆให้กับท่านผู้ชมในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมแล้วกันนะครับรับประทานบุกนะฮะเมนูถือว่ารักสุขภาพควบคุมอาหารและก็ป้องกันโรคของคุณด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นึงก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆมาให้ชมกันครับ